ฉันไม่ใช่ลูกน้องแก ฉันทำงานกับพ่อของแก เจ้าของรถคันนั้นน่ะแกฆ่าเขาหรือเปล่า ฆ่าหมาเขา
ใช่
บ้ากันไปใหญ่แล้ว ไอ้บ้าเอ้ย
ทำไม สวัสดีนี่หว่า มัสแตง บอสสี่สองเก้า ปีเจ็ดศูนย์อย่างนั้นเหรอ สวยโคตร รถเนี่ยราคาเท่าไหร่ ฉันไม่ขาย
แต่เขาว่าเป็นเพราะข้าฉลาดต่างหากเรา ถ้าพูดถูกไหมมอมแมม ไม่ใช่ปล้นซะหน่อย เขาเรียกกู้ซ่า และเองสนตั้งแต่เมื่อไหร่ เองอ่านหนังสือไม่ออก อ่านไม่ออกแกล้งทำเป็นอ่าน มันคือโกหก อย่าทำอย่างนี้มันบาป
เชอรี่ ฉันตามหาหนูไปซะทั่วเลยนะเชอรี่ สาวน้อยกล้าหาญที่หนีออกมาจากบ้านตัวเองอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายเนี่ย คุกเข่าลงแล้วยกมือขึ้นคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้ เชอรี่ มัดมือเธอซะ
ทำไมถึงทำแบบนี้
หุบปาก แล้วมัดเธอซะ
ฉันใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์ ไม่มีอะไรสำคัญ ไม่ใช่เงินผ่อนบ้าน ไม่ใช่ร้านค้าที่ความเร็วสิบวิหรือต่ำกว่า ฉันเป็นอิสระ
ถ้าลูกสาวสุดที่รักของพ่อเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นสุดขอบโลก พ่อก็จะมาหาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หมอไม่มีทางอธิบายทุกเรื่องได้หมดหรอก